รัฐว้ารวมพื้นที่เหนือใต้ด้านตะวันออกแม่น้ำสาละวิน ตั้งเป็นรัฐที่ 8 หวังฮุบดินแดนไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนของประเทศไทยกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ท่านผู้ฟังครับข่าวในเรื่องชายแดนไทยตอนนี้ที่มีเรื่องน่าสนใจก็จะมีเกิดขึ้นอยู่ 2 ภูมิภาค ภูมิภาคที่ 1 ก็คือบริเวณที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอีกพื้นที่หนึ่งก็คือทะเลอันดามันเพราะว่าเมื่อคืนนี่แหละครับตั้งแต่ช่วงกลางดึก นะครับมันมีรายงานนะครับว่าเรือประมงของไทยนี่แหละครับถูกทางฝั่งของทหารพม่าเนี่ยครับกราดยิงทำให้มีคนไทยนี่เสียชีวิต1รายและก็บาดเจ็บ2รายนะครับแถมลากเรือประมงของไทยนี่นะครับเข้าไปในน่านน้ำพม่าอีก1ลำแล้วก็ยึดลูกเรือเป็นตัวประกันอีก31รายตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังอยู่ในช่วงของการเจรจาซึ่งกองทัพเรือไทยก็แสดงความห่วงใยนะครับและก็ผบ.ทร.ก็มีการรอถามทางการเมียนมาเหมือนกันนะครับว่าเป็นการที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าการที่ เรือประมงไทยถูกยึดไปถูกยิงถูกกราดกระสุนไปและทำให้มีทั้งคนเสียชีวิตและก็บาดเจ็บนี่แหละครับดูเหมือนว่าสถานการณ์มันรุนแรงเกินกว่าเหตุทั้งที่มันสามารถพูดคุยเจรจากันได้แต่ดูเหมือนว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ยครับจะไม่พยายามที่จะยกระดับให้มันรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองก็จะทำให้ในเรื่องของการปะทะกันหรือว่าความรุนแรงนี่แหละครับดูเหมือนให้มันซอฟต์ลงแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งประชาชนชาวไทยนี่แหละครับดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความสูญเสียประชาชนชาวไทยเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับทางฝั่งของว้านี่แหละครับทางฝั่งทางด้านทิศเหนือของไทยนะครับติดชายแดนไทยตั้งแต่แม่ฮ่องสอนขึ้นไปนี่แหละครับมันก็จะอยู่ในเขตอิทธิพลของว้าท่านผู้ฟังครับว้าเนี่ยแต่ก่อนก็คือเป็นกองกำลังที่รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยนะครับใช้กองกำลังว้าเป็นตัวแทนในการที่จะไป สู้รบหรือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลกลางพม่าในการที่จะไปตอบโต้กับชนกลุ่มน้อยเพราะฉะนั้นการสถาปนาหรือว่าการทำให้ว้าเนี่ยแหละครับมันมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นมากเลยว้าเนี่ยนะครับได้รับกำลังสนับสนุนส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางด้านจีนดูเหมือนว่าจีนจะอยู่ติดกับว้าที่อยู่ทางตอนบนของเหนือรัฐฉานนี่แหละครับทางตอนบนของรัฐฉานนั้นว้าจะกลายเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีอิทธิพลมากที่สุดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าได้รับความสนับสนุนส่วนใหญ่กับทางการจีนขณะในการว้าทางฝั่งใต้ที่ติดกับแม่ฮ่องสอนของไทยนี่แหละครับมันก็จะเกิดขึ้นจากการที่ การ สิ้นไปของขุนสานะครับการลดบทบาทอิทธิพลของขุนสาว้าก็จะได้รับสนับสนุนจากทางฝั่งรัฐบาลพม่าเพราะฉะนั้น สถานการณ์ที่ว้าแดงที่ตรงข้ามกับแม่ฮ่องสอนของไทยนี่นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าว้าตอนนี้มีพื้นที่อิทธิพล2พื้นที่นั่นก็คือทางด้านตอนทิศเหนือติดกับประเทศจีนของรัฐฉานนะครับแล้วก็ใต้สุดของรัฐฉานที่จะอยู่ใน บริเวณประเทศไทยนั่นก็คือแถบเชียงรายลงมาถึงแม่ฮ่องสอนเพราะฉะนั้นการที่ว้าตอนนี้ดูเหมือนว่าทรงอิทธิพลเพิ่มขึ้นเพราะว่าว้านี่นะครับ พื้นที่บริเวณฝั่ง ซ้ายของแม่น้ำวินแม่น้ำสารวินที่ติดกับจีนติดกับลาวติดกับไทยนี่แหละครับมันอุดมไปด้วยทรัพยากรขณะเดียวกันบริเวณแถบนี้นี่นะครับดูเหมือนว่ามันจะทำต้องการว้านั้นต้องการจะเพิ่มพื้นที่หรือว่ายึดดินแดนทางด้านฝั่งซ้ายของแม่น้ำสารวินนี่แหละครับถ้าเรามองตามการไหลของแม่น้ำฝั่งซ้ายของแม่น้ำสารวินนี่เลยครับว้าต้องการที่จะสถาปนาเป็นรัฐที่8เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็พัฒนามาตั้งแต่การที่ว้านี่แหละครับได้รับการสนับสนุนจากจีนนะครับได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งของพม่าด้วยเพราะฉะนั้นการที่ว้าเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าว้านั้นต้องการที่จะแยกตนเป็นอิสระเป็นรัฐที่8การที่ว้าต้องการเป็นรัฐที่8จากในรัฐธรรมนูญของพม่านี่นะครับมันมีอยู่7รัฐเพราะฉะนั้นการที่จะมีรัฐที่8นี่แหละครับมันต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็ยังไม่ง่ายเพราะว่าว้านี่นะครับมีการเดินทางเข้าไปพูดคุยกับ ฝั่งทหารของรัฐบาลพม่าด้วยนะครับ ฝั่งรัฐบาลพม่านั้นเรียกได้ว่าไปขอพื้นที่ตรงๆเลยครับว่าต้องการแยกเป็นอิสระรัฐที่8เพื่อที่จะสามารถถ้าเผื่อพม่านี่แหละครับ แตกตัวเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยนี่นะครับรัฐที่8หรือรัฐฉานนี่ครับสามารถพัฒนากลายเป็นประเทศได้ถ้าเผื่อพม่ายังไม่สามารถรวมตัวกันได้ต่อไปสถานการณ์ที่รัฐฉานได้รับอิทธิพลได้รับการสนับสนุนจากจีนนี่แหละครับรวมถึงการที่เศรษฐกิจของว้าแดงที่ดูเหมือนว่ามันมีความเชื่อมโยงกับในเรื่องของยาเสพติดยาเสพติดกลายเป็นว่าที่ว้าแดงผลิตอยู่ทุกวันนี่แหละครับหลักๆก็คือขายให้กับประเทศไทยนี่แหละครับเรียกได้ว่า60 ล้านเม็ดแต่ละปีนี่แหละครับแต่ละล็อตที่มีการส่งมานี่แหละครับจำนวนมหาศาลนั้นส่งมาก็ประเทศไทยนี่แหละครับกลายเป็นตลาดใหญ่ของ สินค้ายาเสพติดพวกนี้เพราะฉะนั้นรายได้จำนวนมหาศาลที่รัฐว้าแดงเกิดขึ้นจากการขายยาเสพติดให้ไทยนี่แหละครับมันทำให้ว้าแดงนั้นทรงอิทธิพลมากขึ้นจนสามารถสร้างเมืองใหม่นะครับสร้างสาธารณูปโภครวมถึงในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนนี่แหละครับมันทำให้ว้านั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นฝ่ายความมั่นคงก็มองว้าแดงนี่แหละครับเป็นภัยกับความมั่นคงความมั่นคงหลักที่เกิดขึ้นก็คือยาเสพติดนี่แหละครับเพราะว่ายาเสพติดที่มัน ทะล้นทะลักมาจากว้าแดงนี่แหละครับเรียกว่าประเทศไทยงั้นกลายเป็นเมืองขึ้นหรือเมืองศูนย์กลางของยาเสพติดที่ว้าส่งมาให้เพราะนั้นภัยความมั่นคงที่มันเกิดจากยาเสพติดที่มันเกิดจากรัฐว้านี่แหละครับมันกลายเป็นภัยคุกคามอย่างหนักต่อประเทศไทยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ว้าคงความแข็งแกร่งขึ้นทุกวันความแข็งแกร่งขึ้นทุกวันและทำให้ว้านี่แหละครับท้าทายอำนาจอธิปไตยของไทยนั้นก็เกิดขึ้นจากเพราะว่าอันที่หนึ่งความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นกับจีนนี่แหละครับมันกลายเป็นทำให้ว้ามีพละกำลังเหมือนกับว่าว้าได้รับพลังวิเศษจากจีนท่านผู้ฟังครับเปรียบเทียบสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกเราสงครามอย่างรัสเซียยูเครนโดยที่มีเกาหลีเหนือเหมือนกันตอนนี้ที่มันมีพละกำลังมากขึ้นและที่คิมจองอึนต้องการแสดงตัวตนก็เพราะว่ามีรัสเซียนี่แหละครับหนุนหลังว้าเหมือนกันว้าตอนนี้ก็ต้องการแสดงตัวตนต้องการที่จะให้ ทุกคนในภูมิภาคแถบนี้เนี่ยครับเห็นความเป็นตัวตนของว้าเพราะฉะนั้นการที่ว้าต้องการที่จะแยกรัฐที่8ออกมานี่นะครับมันเป็นการแสดงตัวตนอย่างหนึ่งของว้ารวมกับการที่จีนนี่แหละครับสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมันก็เลยกลายเป็นว้านี่นะครับคงความแข็งแกร่งและก็ก้าวร้าวมากขึ้นจากการที่มันมีความสัมพันธ์แนบแน่นเหตุผลที่2ที่ว้าในตอนนี้มันมีความแข็งแกร่งนั้นก็เพราะว่าการลดบทบาทหรือว่าอิทธิพลของพม่านี่แหละครับในเรื่องของความวุ่นวายในประเทศพม่าเองเพราะฉะนั้นพม่าเกิดความวุ่นวายอิทธิพลของทหารพม่าที่จะส่งมาถึงว้าเนี่ยแหละมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกำลังหรือว่าอิทธิพลของพม่าที่มันลดลงนี่แหละครับมันจะตรงกันข้ามกับว้าที่ว้าก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประการที่3ก็คือจากของไทยเองไทยเราเองนี่แหละครับไม่ต้องการทำสงครามในดินแดนต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการเจรจานี่แหละครับมันจึงเป็นด้านหลักของรัฐบาลไทยมีการใช้งานแม้ว่ากำลังทหารนี่แหละครับ ของเรานั้นจะมีความพร้อมในเรื่องของการตอบโต้ทุกสถานการณ์แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายการเมืองนี่แหละครับไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงแม้ว่าทางฝั่งของรัฐบาลไทยจะมีการเจรจากับรัฐบาลพม่าอยู่เนืองๆในเรื่องของแผ่นดินหรือว่าพื้นที่ที่ว้ามายึดครองอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันไม่เป็นอย่างใจทั้งนั้นเพราะว่าว้าตอนนี้นี่นะครับทางฝั่งรัฐบาลพม่านั้นอิทธิพลของรัฐบาลพม่านั้นดูเหมือนว่าไม่ค่อยควบคุมถึงรัฐบาลว้าแล้วนะครับว่าว้าตอนนี้ดูเหมือนว่ามีอิทธิพลควบคุมตัวเองได้จนถึงขนาดว่ารัฐบาลพม่านี่แหละครับไม่กล้ามาต่อแยเหมือนกันในเรื่องของกำลัง รบที่มันมีจำนวนถึง 30,000 กว่านายเพราะนั้นกำลังรบที่มี 30,000 กว่านายรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้จากพม่านี่แหละครับได้จากจีนนี่แหละครับมันกลายเป็นว่า รัฐบาลพม่าเองก็ไม่กล้ามาต่อแยเพราะนั้นการที่รัฐบาลไทยไปพูดคุยกับพม่ามันก็เลยกลายเป็นว่าพม่านี่แหละครับก็เลยโบยมาให้ไทยนี่แหละครับไปคุยกับกองกำลังว้าเองเพราะนั้นการที่ไทยจะไปคุยกับว้านี่แหละครับถ้าเผื่อเป็นระดับรัฐบาลนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการยกระดับ ชุมชนว้าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นการพูดคุยมันจะเป็นการพูดคุยในระดับที่ท้องถิ่นแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับที่รัฐบาลพม่าก็ไม่สามารถควบคุมว้าได้นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นหาในการเจรจาเพราะฉะนั้นการเจรจาที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยนั้นก็พยายามเจรจามา 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่การที่รัฐบาลพม่าไม่สามารถมีอิทธิพลเหนือว้าได้นี่แหละครับมันก็เลยทำให้การเจรจาดูเหมือนมันไม่คืบหน้ามันก็เลยไม่สำเร็จผลเพราะฉะนั้นการที่ ว้านี่นะครับเข้ามาตั้งสิ่งปลูกสร้างในดินแดนของไทยที่เกิดขึ้นนี่แหละครับบริเวณที่ เกือกหัวม้านี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่า รัฐบาลไทยตอนนี้ดูเหมือนว่าการเจรจามันไม่เป็นผลเพราะนั้นรัฐบาลไทยก็เลยต้องยื่นคำขาดโดยฝ่ายกองทัพภาคที่3นี่แหละครับให้ว้านี่นะครับถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่าย้ายกำลังออกไปท่านผู้ฟังครับอีก เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ว้านี่แหละครับมัน มีอิทธิพลมากขึ้นก็เนื่องจากว่าเศรษฐกิจนี่แหละครับมันเป็นด้านหลักเศรษฐกิจหรือว่ามูลค่าการขายยาเสพติดนี่แหละครับมันเป็นรายได้หลักที่ว้านำมาพัฒนาในบริเวณแถบนี้เพราะฉะนั้นการที่ว้าสามารถพัฒนายาเสพติดและก็ขายออกไปส่งไปทั้งโดยเฉพาะประเทศไทยนี่แหละครับมันจึงทำรายได้มหาศาลให้กับกองกำลังว้าการที่กองกำลังว้ามีพละกำลังมีความแข็งแกร่งที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถควบคุมได้จากรัฐบาลพม่านี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาทั้งไทยทั้งพม่าตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าว้านี่แหละครับต้องการยกระดับตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนนี่แหละครับที่อำเภอปายนี่แหละครับมันก็กลายเป็นว่าว้าตอนนี้ต้องการที่จะแบ่งแยกดินแดนให้เป็นรัฐที่8เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวินนี่แหละครับที่รัฐบาล พม่าไม่สามารถควบคุมว้าได้และว้าต้องการที่จะ เกิดขึ้นสถาปนารัฐที่8เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์ที่ว้านี่แหละครับต้องเข้ามาในพื้นที่ล้ำดินแดนของประเทศไทยเข้ามาเพื่อมาวางจุดยุทธศาสตร์สำคัญส่วนหนึ่งว้านั้นต้องการที่จะประลองกำลังจากรัฐบาลทหารไทยด้วยว่าจะมีความสามารถหรือว่าประสิทธิภาพในการที่จะสู้รบขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนว่าว้าตอนนี้เนี่ยนะครับห่างหายการทำสงครามกับกองทัพไทยมานานเหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดที่ไทยกับว้าปะทะกันมันต้องนับไปตั้งแต่ปีโน่นเลยครับ 2545 นับจนถึงปัจจุบันก็ 20 กว่าปีเหตุการณ์ครั้งนั้นถือว่าเป็นความรุนแรงที่ว้ากับไทยรบกันที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณทางด้านจังหวัดเชียงรายที่ พื้นที่ที่ตรงข้ามกับดอยตุงนะครับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ามีความรุนแรงที่สุดเหตุการณ์ต่อจากนั้นมาตั้งแต่ปี 2545 นี่แหละครับไทยกับว้ายังไม่มีการปะทะกันด้วยกองกำลังขนาดใหญ่จนถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับวันที่ 18 ธันวาคมนี่แหละครับเป็นวันสุดท้ายที่ กองกำลังภาคที่ 3 ของไทยขีดเส้นตายให้ว้านี่แหละครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนไทยเพราะนั้นวันที่ 18 นี่แหละครับเราอาจจะได้เห็นสถานการณ์ถ้าเผื่อว้าไม่ถอนกำลังออกไปนี่แหละครับมันอาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นในบริเวณชายแดนไทยพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะนั้นสถานการณ์ที่ รอวันที่ 18 นี่แหละครับก็ต้องดูว่า กองกำลังว้านั้นจะถอนกำลังออกไปหรือไม่แต่ถ้าเผื่อไม่ถอนออกไปนี่แหละครับความรุนแรงการปะทะกันกับรัฐบาลกับทหารของประเทศไทยนั้นมันอาจจะต้องเกิดขึ้นท่านฟังครับสถานการณ์ที่ว้าต้องการสถาปนาเชื่อมระหว่างว้าตอนเหนือกับว้าตอนใต้ให้เป็นรัฐที่ 8 นี่แหละครับกลายเป็นรัฐว้านี่แหละครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคชายแดนไทยบริเวณพม่านี่แหละครับมันรุนแรงคุกรุ่นมากขึ้นจากการที่ว้านี่แหละครับต้องการ สถาปนารัฐที่ 8 รัฐว้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกระทบทั้งไทยทั้งพม่าที่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ